เหลือสังคมในการช่วยเหลือวัดวาพระศาสนา ก็เลยมาตั้ง สาขาของสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนา ที่วัดไทรทองแห่งนี้ ก็ ในฐานะที่ สมาคมเองก็มีความคุ้นเคยกับผมกับอาตมาภาพ ในฐานะที่เป็นรองเจ้าคณะภาค และก็ดูแลเรื่องงานสาธารณสงเคราะห์
ริยามุเลสกะวังตะวังวิชโย หหิชยานสุชยมังคะเลอปาราสิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะทังสุมังคละสุปปาตังสุโหติตมัจจาริสุปตา กายกรรมังวา
จัดเอาไว้ เจ้าภาพ
เจ้า ปรารถนา นิลนาวามาเยอะกว่าเน หวานเอ่ยสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอให้อำนาจ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออนุญาตถ่ายนะคะโรงทานบ้านใดจ้านี่จ้า
จ้า
โรงทานบ้านใดจ้า
บ้านต้อนจ้ะ
บ้านต้อนเนาะ
มาจาก อำเภอบ้านตำบลบ้านต้อนจ้า
จ้าตำบลบ้านต้อน
จ้า
อำเภอหยังจ้า
จ้า
อำเภอโพนพิสัยเฮานี่บ่จ้า
อำเภอรัตนะจ้ะ
อ๋ออำเภอรัตนะ บึงกาฬเนาะขึ้นบึงกาฬนะจ้าเนาะ
ไม่ได้ขึ้นบึงกาฬจ้ะขึ้นหนองคายจ้ะ
ขึ้นหนองคายเนาะอ๋อจ้ารัตนะหนองคายจ้า มาไก่ทานนะลองทานนี่มาจากใดเนาะจ้านี่จ้า
ให้เห็นหน้าก่อนค่ะ เดี๋ยว
<laughs> มาจากบ้านใดจ้านี่จ้า
อ๋อมาจากบ้านเสริมสุขบ้านผือพุทธค่ะตำบลผือค่ะ
ผู้งามๆจังสี่สร้างมาไก่นะจ้าเนาะ
ส่วนมากกับคุณงามๆก็สิมาจะทางคุณล่ะค่ะ
พูดไทยก็เลยว่าเนี่ย
คนไทยก็งามคือกัน คนไทยคือมาซอยไงวะ
ขออนุโมทนาบุญนำเด้อจ้าเด้อได้บุญได้หลายถูกลอตเตอรี่ตั้งวันที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ งานนี้ก็เหมือดไว้เถอะเนาะจ้านี่
บ่เบิดจังไดเพิ่นเฮ็ดแซ่บแท้
จ้าขนมหยังจ้าคุณแม่จ้า
จัก
ขนมถ้วยมีขายด้วยนะจ๊ะ
โอ้ขนมถ้วย
อ่า อยู่ข้างโรงเรียนตำบลบ้านโพใช่ไหมคะ จ้าขายดีปังๆลูกค้าเยอะๆนะคะ
อันนี้ปลาท่องโกอร่อยที่สามโลกเลยค่ะ
จ้าคุณป้าจัดเอง
อร่อยค่ะ อร่อยการันตีอร่อยค่ะปลาท่องโก นี่ชุดสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ โดยเจ๊น้อย ใส่แมสด้วยเจ้า ผู้เจ้าว่าเป็นผู้แม่
เอาใส่ถุงไปให้จักถุงเลยเด้อนั่น
จ้าจ้า
แต่ร้านลึกเลยเด้
ทำไมมายืน
มายืนกักซากนี่
เอาไปกินมา
ได้ โอ้ยอยากได้พวก
เจ้าอยากเรียกอยากเฮ็ดเป็นว่าสิมาสอนให้